สวัสดียินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต เคยเอ่อเคยเกิดคำถามไหมครับว่าทำไม Apple ถึงยังคงรักษาความยิ่งใหญ่ไว้ได้ ทั้งที่หลายคนก็มองนะครับว่า iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยแทบไม่มีอะไรต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย แต่ว่าตัวเลขผลประกอบการกลับเติบโตขึ้น นักลงทุนก็ยังเชื่อมั่นอยู่ อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จนี้ล่ะครับ ทั้งที่ตัวโทรศัพท์เองอาจจะไม่ใช่จุดขายหลักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คือถ้าเรามองย้อนกลับไปปี สองพันเจ็ด นะครับ ตอนเปิดตัว iPhone เครื่องแรก โอ้สตีฟ จ็อบส์ทำเอาโลกตะลึงเลย มันเป็นการปฏิวัติจริง ๆ ครับตอนนั้น แต่พอมาปัจจุบันเนี่ย ความรู้สึกตื่นเต้นกับ iPhone รุ่นใหม่ๆ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว คำถามคือ แล้วทำไม Apple ถึงยังทำกำไรได้มหาศาล แล้วก็ยังครองความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอยู่ได้ล่ะครับ
อืม จริง ๆ หัวใจสำคัญนะคะ มันอยู่ที่การปรับเปลี่ยนเอ่อยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลยค่ะ คือ Apple เนี่ยได้ขยับจากการเป็นบริษัทที่เน้นขายฮาร์ดแวร์เป็นหลัก พวก iPod iPhone หรือ iPad อะไรแบบนั้นนะคะ มาเป็นการเป็นผู้ให้บริการหรือที่เรียกว่า services อย่างเต็มรูปแบบมากขึ้น ซึ่งเอ่อตรงนี้แหละค่ะที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง ลองลองพิจารณาบริการต่างๆ ที่เขารวมกันเป็นระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ดูสิคะ ไม่ว่าจะเป็น iCloud ที่เราใช้เก็บข้อมูล เก็บรูปภาพความทรงจำต่างๆ Apple Music ที่มีเพลงให้ฟังเยอะแยะ Apple ที วี Plus ที่มีหนังมีซีรีส์พิเศษ หรือแม้แต่ App Store ที่เป็นเหมือนประตูสู่แอปเป็นล้านๆเลย คือสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ส่วนเสริมแล้วนะคะ แต่มันหลอมรวมให้ผู้ใช้เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่ Apple สร้างขึ้นมา มันไม่ใช่แค่การซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วจบไป แต่มันคือการเข้าไปอยู่ในโลกที่เขาเชื่อมโยงทุกอย่างไว้หมดเลยค่ะ
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือ Apple ไม่ได้แค่วางขายสินค้า แต่เหมือนกำลังสร้างโลกทั้งใบ ให้เราเข้าไปอยู่เลยนะ งั้นก็หมายความว่าแม้ตัว iPhone เองจะได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชนิดที่ว่าพลิกโฉมไปเลย แต่บริษัทกลับเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง สวนทางกับที่หลายคนคาดการณ์ไว้ แสดงว่าไอ้กลยุทธ์การสร้างประสบการณ์ครบวงจรนี้แหละ คือคำตอบหลักเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ที่น่าทึ่งมาก ๆ คือการทำงานร่วมกันของอุปกรณ์ต่าง ๆ ด้วยใช่ไหมครับ ตั้งแต่ iPhone Apple Watch มา AirPods MacBook iPad อีก ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันแบบเอ่อราบรื่นมาก สร้างความสะดวกสบายในระดับที่ คือพอใช้แล้วก็ยากเหมือนกันนะครับ ที่จะนึกภาพว่าเราจะกลับไปใช้งานแบบแยกส่วน หรือจะย้ายไปใช้ระบบอื่น มันเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นจากความง่ายในการใช้งานจริง ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย แล้วนอกเหนือจากเรื่องอุปกรณ์เชื่อมกันนะคะ พวกบริการดิจิทัลอื่น ๆ อย่าง Apple Pay ที่เปลี่ยนวิธีจ่ายเงินของเราไปเลย Apple Arcade สำหรับคนชอบเล่นเกม หรือ Fitness Plus ที่มาช่วยดูแลสุขภาพ สิ่งเหล่านี้มันก็ค่อย ๆ แทรกซึมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราแบบเนียนมาก ๆ ค่ะทำให้ Apple เนี่ยไม่ได้ขายแค่อุปกรณ์แล้ว แต่กำลังขายไลฟ์สไตล์ที่ผู้คนรู้สึกผูกพัน รู้สึกว่ามีคุณค่ากับชีวิตเขา ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่ทรงพลังมากจริง ๆ พอตลาดสมาร์ทโฟนมันเริ่มเอ่ออิ่มตัวมากขึ้น Apple ก็มีทางเลือกว่าจะไปทางไหนต่อ จะทุ่มสุดตัวเพื่อสร้างนวัตกรรมฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ ที่มันฉีกแนวไปเลย หรือว่าจะหันมาเน้นขยายบริการที่มีอยู่ให้มันดีขึ้นลึกขึ้น ซึ่งก็ดูเหมือนว่า Apple จะให้น้ำหนักกับอย่างหลังมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะ เราจะเห็นได้จากสัดส่วนรายได้กำไรจากกลุ่ม Services เนี่ย มันโตขึ้นเรื่อยๆ เลย มันเหมือนการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจนิดหน่อยค่ะ จากเดิมที่เป็นเหมือนร้านค้าขายของเป็นชิ้นๆ ก็กลายมาเป็นเหมือนสโมสรที่เราจ่ายค่าสมาชิกเพื่อเข้าถึงสิทธิประโยชน์ประสบการณ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ เหมือนกับว่า Apple ได้สร้างปราสาทที่แข็งแกร่งขึ้นมาหลังหนึ่งเลย โดยมีอุปกรณ์ต่างๆ เป็นเหมือนก้อนอิฐที่ก่อขึ้นมาเป็นกำแพง แต่สิ่งที่ทำให้อิฐแต่ละก้อนมันยึดติดกันแน่น แล้วก็ทำให้ปราสาทนี้มันมีชีวิตชีวาจริง ๆ ก็คือบรรดาบริการต่างๆ นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยง ความแข็งแกร่งของปราสาทนี้มันเลยไม่ได้มาจากแค่กำแพงที่สูงใหญ่อย่างเดียว แต่มาจากความภักดีของผู้คนที่อาศัยอยู่ในนั้นด้วย ที่เขาผูกพันกับความสะดวกสบาย คุณค่าที่ได้รับ แล้วก็เอ่อต้นทุนในการย้ายออกที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย ทั้งแอปที่ซื้อไว้ข้อมูลสำคัญสำคัญใน iCloud อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่ว่า iPhone ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักในแต่ละปีเนี่ย บางทีอาจจะมองได้เป็นกลยุทธ์ที่เอ่อแยบยลเหมือนกันนะคะ เพราะในขณะที่รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูคล้ายๆเดิมเนี่ย Apple กำลังทำงานอย่างหนักอยู่เบื้องหลัง เพื่อพัฒนาระบบปฏิบัติการอย่างการอัปเดต iOS ใหม่ๆ ที่เพิ่มฟีเจอร์เข้ามา หรือการขยายความสามารถของบริการต่างๆ เช่น Apple Pay หรือฟีเจอร์ด้านสุขภาพที่เก่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับผู้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าเขาจะยังใช้อุปกรณ์เครื่องเดิมอยู่ก็ตาม มันก็คล้ายๆ กับการที่เราปรับปรุงตกแต่งบ้านหลังเดิมของเราให้น่าอยู่ขึ้น ให้สะดวกสบายขึ้น แทนที่จะต้องทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ทุกปีนะคะ
สรุปแล้วก็คือความสำเร็จของ Apple ในยุคปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความว้าวของฮาร์ดแวร์ใหม่ๆเพียงอย่างเดียวแล้ว แต่คือการที่ Apple สามารถวางตัวเองเป็นศูนย์กลางของระบบนิเวศดิจิทัลที่มันครอบคลุมชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว ทำให้ผู้ใช้อย่างเรารู้สึกผูกพัน ผ่านความง่าย ความสะดวก แล้วก็ประสบการณ์โดยรวมที่มันน่าพอใจอย่างต่อเนื่องจริง ๆ
แต่แน่นอนค่ะ โลกเทคโนโลยีมันไม่เคยหยุดนิ่งเลย ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นทุกวัน คู่แข่งก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และความคาดหวังของผู้บริโภคเองก็สูงขึ้นตลอดเวลาด้วย ก็น่าติดตามต่อไปนะคะว่า ปราสาทที่ Apple สร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งนี้ จะยังคงยืนหยัดและเติบโตต่อไปได้อีกนานแค่ไหน หรือว่ากำลังจะเผชิญหน้ากับความท้าทายรูปแบบใหม่ ๆ ที่อาจจะเข้ามาสั่นคลอนบัลลังก์นี้ได้ในอนาคต
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม MONDEX for เสียง เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตคุณได้